งานวันแห่งประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานี่ละลานตาจริงๆครับ
ฝีมือเฉียบจังครับ ก็ช่วยๆงานจังหวัดนะครับ
เสื้อผ้าพวกนี้ซักยากไหมครับ
โอ้ยต่อให้คลุกฝุ่นแต่ไม่ได้กลิ่นเหงื่อยังไงบลีชซักออกหมดค่ะ
ใช่ค่ะ ชุดสีเข้มๆอย่างเงี้ยนะคะ ดมพิสูจน์ได้ค่ะ สะอาดจริงๆ
บลีชซักสะอาดจนคุณดมความสะอาดได้ล้ำลึก
เมื่อความหอมซึ่งพริ้วแผ่วมา Eversense Cologne หอมซึ่งเริงราเกินกว่าสุขซ่อนไว้ Eversense Cologne สดชื่นสดใส เกินกว่าจะเก็บซ่อนไว้ Eversense
ใหม่ Eversense Cologne หอมเย็นสดใสกลิ่นอายสดชื่น
เอ๋ใบก้นเขียวใช้ฉีดแมลงสาบไม่ใช่เหรอพี่ แล้วยุง
ก็ขนาดแมลงสาบยังตายแล้วยุงจะไปเหลืออะไร ยิ่งมีกลิ่นใหม่ฉีดยุงสบายใจขึ้นเยอะ คุณนายเนี่ยดีนะ
ใบก้นเขียวกลิ่นใหม่กำจัดยุงแมลงสาบและแมลงอื่นๆ กระทิงแดงแจก 30 กว่าล้านรางวัลกว่า 240 ล้านบาทเปิดฝาพบรางวัลรับทันทีโตโยต้าไฮลักซ์และอื่นๆพบคำว่าชิงโชคเขียนชื่อที่อยู่พับใส่ฝาส่งตู้ปน662 กรุงเทพเพื่อรับรางวัลอีกจับรางวัล 3 ครั้งหมดเขต 10 กันยายน 2531
เคยคิดว่าครีมนวดผมก็คล้ายกันทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้ดิฉันพบสิ่งที่แตกต่างแล้วค่ะ
ครีมนวดบำรุงผมแฟซ่าใหม่ 2 ชนิด ให้คุณค่าโปรตีนและวิตามินอ e, ีซึมซาบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะได้ดี ถนอมเส้นผมไม่ให้เสีย และช่วยให้ผมลื่น หวีจัดแต่งทรงง่าย
ค่ะ ผมดิฉันถึงนุ่มสลวยสวยอย่างนี้
เจาะจงใช้ครีมนวดบำรุงผมแฟซ่าใหม่เพื่อผมสวยสมบูรณ์แบบ
สิ่งดีๆหลายสิ่งคุณสัมผัสได้ไม่บ่อยครั้งนักในช่วงชีวิตหนึ่ง แต่สบู่อิมพีเรียลเลเทอร์ที่ให้กลิ่นหอมสุภาพและฟองละเอียดนุ่ม คืออีกรูปแบบหนึ่งของความล้ำค่าที่คุณสัมผัสได้ทุกวัน สบู่อิมพีเรียลเลเทอร์ สบู่อิมพีเรียลเลเทอร์แจกโชคล้ำค่า 2 ชั้น 2,500,000 กว่าบาท พบรางวัลใต้แถบสีเงินแลกได้ทันทีโทรทัศน์สี ตู้เย็นและรางวัลอื่นๆอีกแสนกว่ารางวัล ไม่พบแถบสีเงินส่งตู้ปน11 ปทุมธานีชิงโชคบ้านชนหทัยพร้อมที่ดิน ทัวร์ยุโรป 4 ประเทศ ทัวร์ท่องเมืองไทย และชุดของขวัญคัดสรร
โชคล้ำค่าสองชั้นจากสบู่ Imperial Leather รอคุณอยู่ถึง 15 ธันวาคมศกนี้ โชคดีนะคะ ฟูกิ ฟูกิช่วยคุณได้ ฟูกิช่วยคุณได้ แม้แต่รถคันโปรดของคุณ ฟูกิ ฟูกิติดสนิท ฟูกิหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป
คำนี้ลืมไม่ได้ ถ้าคุณต้องการซอสพริกตำรับดั้งเดิม ศรีราชาพาณิชย์ความอร่อยที่ขึ้นชื่อมาถึง 60 ปี ศรีราชาพาณิชย์ซอสพริกแท้ตำรับอร่อยดั้งเดิม
เขาชื่อน้อย อายุ3 ขวบ ถึงเกณฑ์จะต้องเข้าโรงเรียนแล้ว อีกไม่นาน คุณจะได้พบน้อยที่กรุงเทพ
เสน่ห์ของงานดีไซน์อยู่ที่การเชื่อมคุณประโยชน์กับความสวย Biosafety สวย ด้ามแปรงแบน มี finger lock จับถนัดมือ แปรงสะอาดทุกซอกฟัน มีเสน่ห์
Biosafety ดีไซน์เพื่อคุณ
กระทิงแดงขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้บริษัทกำลังจำหน่ายกระทิงแดงมูลค่า 50 ล้านบาท เพื่อสมทบทุนโครงการอีสานเขียว โดยไม่หักต้นทุนและค่าใช้จ่าย ดังนั้นท่านผู้ดื่มกระทิงแดงจึงมีส่วนช่วยอีสานเขียวเช่นเดียวกัน
อิ่มเบาๆ แต่อร่อย วุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูปตราโคคา
แฟชั่นผมทุกวันนี้ เน้นที่การดูแลเส้นผมซันซิลครีมโปรตีนนวดผมก้าวอีกขั้นด้วย 3 สูตรใหม่ ให้เลือกใช้ตามสภาพเส้นผม ทุกครั้งหลังสระนวดผมด้วยซันซิลผมคุณจะนุ่มสลวยหวีจัดทรงทันสมัย สวยค่ะ
ซันซิล New System ผมนุ่มสวยเป็นประกายดุจแพรวไหม
สัญลักษณ์นี้คุณรู้จักกันดีในนามของซอสโรซา นึกถึงซอสมะเขือเทศ นึกถึงโรซา
ดูทีวีดูให้ดี ดูที่สี ยิ่งดูยิ่งดี ดูสิสีสวยสวยสวย
โทรทัศน์สีมิตซูบิชิซิตี้เฟส 14 40 ทีวีสีสวย
มิตซูบิชิ
อีกสักครู่ชมศึกลำน้ำเลือดเป็นรายการต่อไป คืนนี้เสนอตอนบุกหุบเขามังกรค่ะ แต่คืนพรุ่งนี้ไทยทีวีสีช่อง 3 ขอเชิญชมละครแสบสะอารมณ์เรื่องใหม่ หัวใจยายแพร พบกับการประชันบทครั้งสำคัญของดาราจอแก้วชั้นแนวหน้าคับคั่ง อย่าพลาด พรุ่งนี้หลังข่าว
ครับ ผมจำได้เสมอครับ
คุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่อง 3
Green Spot และ Media Plus ภูมิใจเสนอ Holiday on Ice 88 ลดทันที 20 บาท เมื่อนำฝา Green Spot Fraser ซาสีน้ำเขียวน้ำแดงชุด Holiday on Ice ขนาดลิตรรวม4ฝามาซื้อบัตรถึง 1 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ด่วนพบกันที่เชียงใหม่ 7-22 พฤศจิกายนนี้
ใช้เพ็กใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ซักผ้าได้ขาวเหมือนกับผงซักฟอกทั่วไป แต่ราคาประหยัดกว่าตั้งเยอะ จ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะ
ใหม่เพ็กมะนาว ขาวหมดจดหมดคราบ จ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะ
รังสีอุลตราไวโอเลตอาจทำลายผิวสวยของคุณ Careen Protection Plus Lotion ผสม UV Shield ปกป้องการเกิดฝ้า ผิวมัวหมอง
ขอบคุณ Careen Protection Plus
แครีนสรรหาคุณค่าสู่ผิวสวย
มหาโชคใต้ฝาเอ็มแจกรางวัลเป็นล้านเปิดเจอรับทันทีรถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็ม
ผมก็ดื่มเอ็มเหมือนกัน
ฝาเปล่าส่งชิงรางวัลรถกระบะได้อีกหมดเขต 26 ธันวาคมศกนี้เครื่องดื่ม M100 M150 ให้กำลังงานให้โชค
ขนอใหม่ผงซุป
ผงซุปไก่ตราคนอเป็นเครื่องปรุงรสที่ทำจากเนื้อไก่
กลิ่นก็หอม ใช้ผัดผักได้อร่อยหวานแบบธรรมชาติ หวานแบบธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงอื่นๆเลยนะ
ผงซุปไก่ตราคนอให้ทุกคนอร่อยอย่างมั่นใจ
เพราะทำจากเนื้อไก่
ผัดอาหารได้อร่อยหวานแบบธรรมชาติ
ฮอกไกโดต้มยำฮอกไกโดต้มยำ
เมื่อตำรับรสต้มยำแบบไทยๆ ใส่ความเหนียวนุ่มอร่อยของบะหมี่ฮอกไกโด
อร่อยแซ่บต้มต้ม
ต้มอะไรแซ่บยำยำ
ลุยแข่งคิงส์ครับ รับโชคจากมิโกนยิลเลตยิ่ง รับไปแล้วครับนิสสันบิ๊กเอ็มจักรยานยนต์ยามาฮ่าโอ้โห และยังรับอีกเยอะ 800 กว่ารางวัล ส่งชิ้นส่วนยิลเลตตามรายละเอียดจากร้านค้า ถึง 31 มกราคม 2531 นะครับ
บรรยากาศหอม
ค่ะ บรรยากาศหอมเพราะวินโป้วางวินโป้ในตู้เสื้อผ้าผ้าจะไม่มีกลิ่นอับ วินโป้ยังช่วยกันแมลงสาบแมลงกินผ้า หรือวางวินโป้ในห้องน้ำ
บรรยากาศหอม
วินโป้ก้อนหอมดับกลิ่น
คู่รัก คู่รักที่คู่ควร คู่รักคู่รสคอฟฟี่เมท เพิ่มรสมันหอม คู่ควรรสกาแฟถ้วยโปรด คู่รักคู่รสคอฟฟี่เมท
ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากคาเนชั่น
ใหม่ล้วน ปาล์มโอลีฟ3สูตรพิเศษเพื่อ3ผิวสวย
ลูบไล้ปาโมลีฟ
สัมผัสซึ่งใหม่ให้ความนุ่มเนียนผิว
ปาล์มโอลีฟสีเบจสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมัน ช่วยล้างความมันให้ผิวสดชื่น
ไล้ปาโมลีฟ
ลูบไล้สร้างความสดใสเพื่อให้ผิวเนียนสวย
ปาล์มโอลีฟสีเบจ สีชมพู สีขาว เพื่อ3ผิวสวย
ปาโมลีฟ
ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์หลังจากจบข่าวแล้ว ติดตามชมละครเรื่องเงา
หน้าท่านย่าเนี่ย คนในบ้านก็เยอะแยะ
จบแล้วเวลา 21:30 น.ชมภาพยนตร์จีนเรื่องยอดปรมาจารย์ตักมอเป็นรายการต่อไปค่ะ